โรแลก มึงโดนมึงโดนนิ้วอีเต็งแกล้งอย่างนี้ไอ้ควาย โง่ได้ใจกูจริงๆนี่
บอกเขาว่าเราข้ามไปตรงแล้วนะ
มีครับ ใส่จ๋าตัว ใส่จังเฮ้ยเฮ้ย มีมันได้ก้อนได้
คืออะไรอ่ะ
ควายเลย โง่ได้ใจกูจริงๆไอ้สัสเลย เหี้ย ใครเราไม่ได้ด้วย
ถูกกัน กูขายได้ใช่ไหมกูหายได้กูขายได้ที่หายเลยสัตว์เอ็นแม่
เห็นไหม
มีขาย
มีแต่กดตั้งนานเลยสัส เหี้ยไม่เข้าอีกคน ไหวไม่แค่ แม่งเข้ามือโกเป๊ะๆเลย
ไม่ได้ยิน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 กูไม่ได้ยิน
คืออะไรอ่ะ
ที่เราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนี่
แล้วมันเข้ามือ